ครับสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องเราเทรดเดอร์ที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาว วันนี้เรามาติดตามการเคลื่อนไหวของทิศทางราคาของเหรียญโทเค็น Ripple XRP หลังจากที่ในวันนี้เองตลาดซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลทั่วโลกและตลาดเงินตลาดทุนนั้นได้เกิดความผันผวนอย่างหนักหลังจากที่ลิ้นของโดนัลด์ทรัมป์นั้นได้พลิกกลับไปกลับมาจนนักลงทุนส่วนใหญ่นั้นเริ่มที่จะตั้งตัวไม่ทัน โดยในตอนนี้เองราคาหุ้นเหรียญ Ripple XRP นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ 2.55 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ตอนนี้ราคาหุ้นเหรียญมีการซื้อขายกันเด้งกับ rebound ขึ้นมาบวกแล้วอยู่ที่ 0.01 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยในตอนนี้เองสัญญาณตัวชี้วัดอย่าง machine นั้นยังคงบ่งบอกนักลงทุนว่าเหรียญนั้นยังคงมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายลงมาได้อีก หลังจากที่ทางตัวชี้วัดฟิโบนัชชีนั้นได้ให้ระดับแนวต้านที่สำคัญอยู่ที่ 2.7 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งราคาของเหรียญนั้น ได้พุ่งขึ้นมาเด้งชนกับระดับแนวต้านดังกล่าว และไม่สามารถผ่านได้จนเด้งกลับลงมาโดยในตอนนี้เองเรายังคงมองเห็นแนวรับที่สำคัญของฟิโบนัชชีอยู่ที่ 2.3 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในฝากฝั่งของตัวชี้วัดอย่าง MCDX เองล่าสุดในวันนี้เองยังคงมีแรงเทขายลงมามากกว่าวันก่อนหน้านี้ ซึ่งเป็นไปได้ว่าเหรียญนั้นยังคงมีแนวโน้มที่จะถูกเทขายลงมาจนถึงระดับแนวรับ 2.3 เหรียญดอลลาร์สหรัฐ เราลองไปติดตามทีมวิเคราะห์ AI ว่าวันนี้ดักจับสัญญาณอะไรได้บ้างเกี่ยวกับ community ของ XRP
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกข้อมูลนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง XRP ครับ สกุลเงินดิจิตอลที่หลายคนก็จับตามองกันอยู่ มาดูกันว่ามีสัญญาณอะไรใหม่ๆ ในตลาดบ้าง และแนวโน้มราคาจะเป็นยังไงต่อนะครับ แหล่งข้อมูลหลักของเราวันนี้มาจาก CoinGape นะครับ เขาเจาะลึกตัวชี้วัดสำคัญสำคัญหลายตัวเลย ทั้งเรื่องของวาฬหรือนักลงทุนรายใหญ่ และก็ความสนใจจากฝั่งสถาบันด้วยครับ เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยสัญญาณเหล่านี้กันดีกว่า คืออยากจะทำความเข้าใจว่าข้อมูลที่ได้มาเนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับ XRP ตอนนี้ แล้วก็อนาคตอันไกลนี้บ้าง รวมทั้งภาพรวมตลาดคริปโตด้วย โดยเฉพาะพฤติกรรมวาฬกับความเคลื่อนไหวของสถาบันการเงินนี้แหละครับ ประเด็นแรกเลยที่ผมว่าน่าสนใจมาก คือตัวชี้วัดที่เรียกว่า XRP Whale Flow 30 DMA ครับ
อ๋อ ค่ะ ตัวค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 30 วันของการไหลเข้าออก XRP ของวาฬใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ ตัวนี้เพิ่งพลิกกลับมาเป็นบวกครั้งแรกในรอบ 4 เดือนเลย
ค่ะ อันนี้น่าสนใจมาก การที่ค่านี้กลับมาเป็นบวกเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ต้องจับตาดูเลยนะคะ เพราะมันเหมือนบ่งชี้ว่า กระแสเงินทุนสุทธิจากวาฬนะคะกำลังไหลกลับเข้ามาที่ XRP อีกครั้ง นี่ถือเป็นสัญญาณซื้อครั้งแรกเลยตั้งแต่เดือนกรกฎาคมนู่นเลยค่ะ ซึ่งตอนนั้นสถานการณ์มันตรงข้ามกันเลยนะคะ คือวาฬกำลังเทขายหรือกระจายสินทรัพย์ออก ซึ่งมันก็เกิดพร้อมๆ กับตอนที่ราคา XRP ทำจุดสูงสุดพอดี แล้วหลังจากนั้นราคาก็ปรับฐานลงมาค่อนข้างแรงเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ แสดงว่าการเคลื่อนไหวของวาฬในอดีตนี่ก็พอจะใช้ดูแนวโน้มราคาได้เหมือนกันนะครับ แล้วการที่มันกลับมาเป็นบวกครั้งนี้ล่ะครับ มันบอกอะไรเราเกี่ยวกับความเชื่อมั่นของวาฬตอนนี้ได้บ้างครับ
ก็อาจจะตีความได้หลายอย่างนะคะ อย่างแรกเลยก็คือมันอาจจะสะท้อนความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้น หรืออย่างน้อยๆ ก็คือความสนใจที่จะกลับเข้ามาสะสม XRP อีกครั้งในหมู่ผู้เล่นรายใหญ่พวกนี้นะคะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับข้อมูลที่ว่ามีการค่อยๆ ทยอยสะสมสินทรัพย์กันช่วงเดือนตุลาคมที่ผ่านมา อาจจะมีปัจจัยเรื่องฤดูกาลเข้ามาเกี่ยว หรืออาจจะมีข่าวอะไรบางอย่างที่ไปกระตุ้นความสนใจของพวกเขาก็ได้ค่ะ ที่น่าสนใจอีกอย่างคือข้อมูลจาก CryptoQuants นะคะ ก็ดูเหมือนจะสนับสนุนแนวคิดนี้เหมือนกัน เพราะเขาพบว่าปริมาณ XRP ที่ถูกเก็บไว้ใน Exchange อย่าง Binance ลดลงพอสมควรเลย
ลดลงเยอะไหมครับ จากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่พอจะบอกได้ไหมครับ
ค่ะ จากประมาณ 3.1 พันล้านเหรียญ เหลือ 2.7 พันล้านเหรียญนะคะ อันนี้คือหลังจากช่วงที่ตลาดร่วงลงไปเมื่อวันที่ 10 ตุลาคม แล้วก็มีการliquidation เกิดขึ้น
การที่เหรียญใน Exchange ลดลงนี่เราตีความได้ว่ายังไงบ้างครับ คือมีคนซื้อแล้วถอนออกไปเก็บ หรือว่าวาฬแค่ย้ายที่เก็บเฉยๆครับ
ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางเลยค่ะ แต่มักจะถูกมองในเชิงบวกมากกว่านะคะ คืออาจจะมีแรงซื้อเข้ามาจริง ๆ แล้วนักลงทุนก็ถอนเหรียญออกไป เก็บในกระเป๋าเงินส่วนตัวของเขา ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็มักจะหมายถึงความตั้งใจที่จะถือยาวหรือ holding นะคะ มันก็ช่วยลดแรงกดดันในการขายในตลาดลง หรืออาจจะเป็นการย้ายไปเก็บใน cold wallet เพื่อความปลอดภัย อันนี้ก็สะท้อนมุมมองระยะยาวเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแบบไหนนะคะ มันก็คือการลด supply ที่พร้อมจะขายในตลาดลง ซึ่งตามทฤษฎีแล้วก็เป็นผลดีต่อราคา ถ้า demand ยังเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้นค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าสัญญาณจากฝั่งวาฬนี่ช่วงนี้ดูค่อนข้างเป็นบวกเลย ทีนี้ไปดูอีกกลุ่มที่สำคัญไม่แพ้กันครับ คือนักลงทุนสถาบันมีอะไรน่าสนใจบ้างครับทางฝั่งนี้
ค่ะ ตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลย มีสัญญาณค่อนข้างชัดเจนนะคะว่า ความสนใจจากนักลงทุนสถาบันกำลังเพิ่มขึ้นจริง ๆ มีรายงานจาก CoinShares ค่ะ เขาชี้ว่าในช่วง 2 สัปดาห์ลงทุนที่เกี่ยวกับ XRP เยอะมากอย่างมีนัยสำคัญเลย ตัวเลขรวมๆกัน 2 สัปดาห์ก็ประมาณ 158 ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะคะ 73.9 ล้านดอลลาร์ บวกกับ 84.3 ล้านดอลลาร์
โอ้โห 158 ล้านดอลลาร์ใน 2 สัปดาห์ นี่ถือว่าเยอะไหมครับ ถ้าเทียบกับสินทรัพย์อื่น หรือช่วงก่อนหน้านี้
ถือว่าโดดเด่นเลยค่ะ โดยเฉพาะถ้าเทียบกับสินทรัพย์ดิจิทัลตัวอื่น ๆ ในช่วงเวลาเดียวกัน ซึ่งบางตัวอาจจะเห็นเงินไหลออกด้วยซ้ำ การที่เงินทุนไหลเข้าต่อเนื่องแล้วก็มีมูลค่าสูงขนาดนี้ใน XRP เนี่ย มันก็บ่งชี้ถึงความเชื่อมั่นที่เพิ่มขึ้นชัดเจนจากกลุ่มนักลงทุนสถาบันนะคะ หรืออาจจะเป็นการเข้ามาซื้อเพื่อเก็งกำไร หรือแม้กระทั่งเข้ามาบริหารความเสี่ยงก็ได้ค่ะ
ครับ แล้วเรื่องตลาดฟิวเจอร์สล่ะครับ เห็นว่ามีสถิติใหม่ๆ เกิดขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ จุดนี้สำคัญมากเลย มูลค่าสัญญาฟิวเจอร์ส XRP ที่ยังค้างอยู่ หรือที่เรียกว่า Open Interest OI นะคะ บนตลาด CME หรือ Chicago Mercantile Exchange เนี่ย พุ่งขึ้นไปแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยที่ 1.4 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ
Open Interest นี่คืออะไรนะครับ ทวนอีกทีได้ไหมครับ
ค่ะ Open Interest ก็คือมูลค่ารวมของสัญญาซื้อขายล่วงหน้าทั้งหมดที่ยังเปิดสถานะอยู่ยังไม่ได้ปิดไปนะคะ มันสะท้อนถึงเม็ดเงิน แล้วก็การมีส่วนร่วมในตลาดฟิวเจอร์ส ซึ่งมักจะนำไปสู่ความผันผวนที่สูงขึ้นได้เหมือนกัน
แล้วทำไมการที่ OI สูงสุดบน CME ถึงน่าสนใจเป็นพิเศษล่ะครับ
อ๋อ เพราะว่า CME เป็นตลาดอนุพันธ์ขนาดใหญ่ในอเมริกาค่ะ แล้วก็อยู่ภายใต้การกำกับดูแลที่เข้มงวดมาก ซึ่งตลาดแบบนี้แหละค่ะที่ดึงดูดนักลงทุนสถาบันรายใหญ่ๆ ทั้งพวกกองทุนหรือบริษัทใหญ่ๆ การที่ OI บน CME มันทำสถิติสูงสุดใหม่เนี่ย ก็เลยเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างชัดเจนมากๆว่า นักลงทุนสถาบันกำลังเข้ามามีบทบาทในตลาด XRP Futures มากขึ้น อย่างมีนัยสำคัญเลยค่ะ อาจจะเพื่อเก็งกำไรหรือเพื่อป้องกันความเสี่ยงหรือ hedging จากการถือ XRP โดยตรงก็ได้ค่ะ
แต่ว่ามีข้อมูลบอกว่า OI รวมในทุกๆ Exchange เนี่ยยังต่ำกว่าจุดสูงสุดเดิมตอนเดือนกรกฎาคมอยู่พอสมควรเลย ตรงนี้มันขัดแย้งกันไหมครับ
จุดสูงสุดเดิมที่เคยทำไว้ที่ 10.94 พันล้านดอลลาร์ตอนเดือนกรกฎาคม แต่นั่นก็อาจจะสะท้อนว่านักลงทุนรายย่อยหรือตลาดในภูมิภาคอื่นๆ อาจจะยังไม่ได้กลับเข้ามามากเท่าเดิม หรืออาจจะยังระมัดระวังตัวมากกว่า อย่างไรก็ตามนะคะ การที่ OI บน CME ซึ่งถือเป็นตัวแทนของฝั่งสถาบันนะคะ พุ่งทำจุดสูงสุดใหม่ได้เนี่ย ก็ยังถือเป็นสัญญาณเชิงบวกที่เฉพาะเจาะจงแล้วก็น่าเชื่อถือสำหรับกลุ่มนักลงทุนสถาบันอยู่ดีค่ะ
ครับครับ แล้วความสนใจของสถาบันที่เพิ่มขึ้นแบบนี้ มันน่าจะเชื่อมโยงกับเรื่องอื่นๆด้วยไหมครับ เช่นเรื่อง ETF อะไรแบบเนี้ย
มีความเป็นไปได้สูงมากเลยค่ะว่าจะเชื่อมโยงกับการคาดการณ์เรื่องการอนุมัติ Spot XRP ETF นะคะ มันคล้ายๆกับกระแสที่เกิดขึ้นกับ Bitcoin หรือ Altcoins อื่นๆ เหมือนกัน ที่นักลงทุนสถาบันอาจจะกำลังเข้ามาสะสม หรือเปิดสถานะล่วงหน้าเพื่อเตรียมตัว เผื่อว่ามี ETF เกิดขึ้นจริง ๆ นะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับ Evernorth ซึ่งเป็นบริษัทที่ Ripple สนับสนุนอยู่นะคะ เขากำลังมีแผนระดมทุนมากกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ แล้วก็มีการเปิดเผยว่ามีการใช้กระเป๋าเงินที่ขับเคลื่อนโดย Ripple ซึ่งข้างในมี XRP อยู่มูลค่ากว่า 1,000 ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ 300% 188.71 ล้าน XRP
โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ ข่าวลักษณะนี้ถึงแม้จะไม่ได้ส่งผลต่อราคาโดยตรงทันทีนะคะ แต่มันก็อาจจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นทางอ้อม หรือช่วยตอกย้ำถึงประโยชน์ใช้สอย หรือ utility แล้วก็ ecosystem ของ Ripple และ XRP ในมุมมองของนักลงทุนได้เหมือนกันค่ะ
ฟังดูเหมือนมีแต่ปัจจัยบวกเลยนะครับ ทั้งจากวาฬทั้งจากสถาบัน และสถานการณ์ราคาณปัจจุบันล่ะครับ มันสะท้อนภาพเหล่านี้มากน้อยแค่ไหนครับตอนนี้
ตรงนี้ภาพอาจจะยังไม่ได้ชัดเจนเท่าสัญญาณเบื้องหลังเท่าไหร่นะคะ คือตามข้อมูลในบทความอะค่ะ ราคา XRP ปรับตัวขึ้นมาประมาณ 15%ในช่วง 2 สัปดาห์ก่อนหน้าก็จริง แต่ก็มีการย่อตัวลงมาเล็กน้อยเกือบเกือบ2%ใน 24 ชั่วโมงล่าสุด ก่อนที่บทความจะเผยแพร่ออกมาทำให้ราคาซื้อขายณตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 2.58 ดอลลาร์ค่ะ
ครับ แล้วกรอบการเคลื่อนไหวเป็นไงบ้างครับ
กรอบ 24 ชั่วโมงตอนนั้นอยู่ที่ 2.50 ถึง 2.66 ดอลลาร์ค่ะ ที่น่าสนใจคือ volumes หรือปริมาณการซื้อขายมันเพิ่มขึ้น 12%ซึ่งก็บ่งบอกว่ามีนักเทรดเข้ามาสนใจมากขึ้นในช่วงนั้นนะคะ
แล้วในทางเทคนิคล่ะครับ มีแนวรับแนวต้านหรือสัญญาณอะไรที่น่าสนใจบ้างไหมครับ
ในเชิงเทคนิค ราคาณตอนนั้นนะคะ ยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่ 50 สัปดาห์ หรือ 50 week MA ได้ อันนี้ถือเป็นสัญญาณบวกในภาพระยะยาวค่ะ แต่ว่ายังคงอยู่ต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นกับระยะกลาง ก็คือเส้น 50 วัน 50 day MA แล้วก็ 100 วัน 100 DMA นะคะ
อ๋อครับ การที่ราคายังไม่ผ่านเส้นค่าเฉลี่ยระยะสั้นขึ้นไปได้นี่ มันบอกอะไรเราครับ
ก็บ่งชี้ว่าแรงซื้อในระยะสั้นอาจจะยังไม่แข็งแกร่งพอค่ะ ที่จะผลักดันราคาให้ทะลุแนวต้านสำคัญสำคัญขึ้นไปได้นะคะ
แล้วเส้นค่าเฉลี่ยพวกนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างครับ การอยู่เหนือเส้น 50 สัปดาห์ แต่ต่ำกว่าเส้น 50 วัน มันหมายความว่ายังไงเหรอครับ
ค่ะ เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่หรือ moving averages MA เนี่ย เปรียบเสมือนแนวรับหรือแนวต้านแบบ dynamic นะคะ คือถ้าราคามันยืนเหนือเส้น 50 สัปดาห์ได้เนี่ย ก็แปลว่าแนวโน้มในภาพรวมระยะยาวเกือบเกือบ1 ปีเนี่ยยังดูดีอยู่ค่ะ อาจจะยังเป็นขาขึ้นหรือทรงตัวในระดับสูงๆ แต่การที่ราคาอยู่ต่ำกว่าเส้น 50 วันแล้วก็ 100 วันเนี่ย มันก็บ่งชี้ว่าในระยะสั้นถึงกลางประมาณ 2-3 เดือนโมเมนตัมยังเป็นขาลงหรือกำลังพักตัวอยู่นะคะ
สรุปคือ ภาพยาวยังดูโอเค แต่ระยะสั้นยังต้องลุ้นให้ผ่านแนวต้านไปให้ได้ก่อนว่างั้นเถอะครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วในบทความเขาพูดถึงแนวต้านสำคัญสำคัญไว้ไหมครับ ว่าอยู่แถวไหน
ค่ะ บทความระบุแนวต้านสำคัญที่ราคาต้องผ่านไปให้ได้ เพื่อจะยืนยันการปรับตัวขึ้นต่อนะคะ ก็คือระดับ 2.60 ดอลลาร์ แล้วก็ 2.72 ดอลลาร์ โดยมีเป้าหมายถัดไปที่อาจจะมองได้คือ 3 ดอลลาร์ค่ะ นอกจากนี้เขายังอ้างถึงนักวิเคราะห์ชื่ออาลีมาร์ติเนสด้วยนะคะ คุณอาลีเขามองว่าราคา XRP อาจจะไปเจอแนวต้านสำคัญแถวแถว 2.80 ดอลลาร์ แล้วเขาก็วิเคราะห์จากกราฟ 12 ชั่วโมง คาดการณ์ว่าอาจจะมีการดีดตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านนี้ก่อน แล้วค่อยปรับตัวลดลงมาต่ำกว่า 2.40 ดอลลาร์อีกครั้งนะคะ
แต่ก็เห็นมีนักวิเคราะห์บางส่วนมองว่า XRP ดูแข็งแกร่งกว่าคริปโตตัวอื่นๆด้วยตัวชี้วัด OBV ใช่ไหมครับ ตัวนี้คืออะไรแล้วทำไมเขาถึงมองว่าแข็งแกร่งครับ
อ๋อ ใช่ค่ะ OBV หรือ On Balance Volume เป็น indicator ที่ใช้วัดแรงซื้อแรงขายสะสม คือเขาจะดูจากปริมาณการซื้อขายในวันที่ราคาปิดบวก เทียบกับวันที่ราคาปิดลบนะคะ ถ้าเส้น OBV มันมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็แสดงว่ามีแรงซื้อสะสมเข้ามามากกว่าแรงขาย แม้ว่าราคาอาจจะยังไม่ได้ขึ้นแรงๆก็ตาม
อ๋อครับ
การที่นักวิเคราะห์บางคนมองว่า OBV ของ XRP ยังคงมีแนวโน้มสูงขึ้น ทั้งๆที่ราคาอาจจะยังแกว่งๆอยู่ในกรอบ หรือยังไม่ผ่านแนวต้านสำคัญเนี่ย มันก็อาจจะบ่งชี้ว่าอาจจะมีแรงซื้อเงียบๆ หรือการสะสมพลังงานรออยู่ข้างล่างอะค่ะ ซึ่งอาจจะเป็นสัญญาณว่าถ้ามีปัจจัยบวกเข้ามาหนุนเมื่อไหร่ ราคาอาจจะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้แรงกว่าตัวอื่นๆ ที่ OBV ไม่ได้ดูดีเท่านะคะ
อย่างไรก็ตามนะครับ การคาดการณ์ของนักวิเคราะห์อย่างคุณอาลีมาติเนสว่าไว้ มันก็เป็นแค่แนวโน้มความเป็นไปได้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่เรื่องการันตี
แค่การประเมินความเป็นไปได้ โดยอิงจากข้อมูลในอดีต แล้วก็สถานการณ์ปัจจุบันเท่านั้น ไม่ใช่คำทำนายอนาคตนะคะ ตลาดคริปโตนี่ผันผวนสูงมาก แล้วก็มีปัจจัยภายนอกเยอะแยะเลยที่สามารถส่งผลกระทบต่อราคาได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นข่าวเรื่องกฎระเบียบ เรื่องเศรษฐกิจมหภาค หรือแม้แต่อารมณ์ตลาดที่เปลี่ยนไป เพราะฉะนั้นการใช้ข้อมูลทางเทคนิคก็ควรจะทำควบคู่ไปกับการพิจารณาปัจจัยพื้นฐาน แล้วก็ปัจจัยแวดล้อมอื่น ๆ ด้วยค่ะ
โอเคครับ ชัดเจนเลยครับ งั้นพอจะสรุปภาพรวมจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมา ได้ว่าอย่างไรบ้างครับ
ภาพรวมค่อนข้างผสมผสานแล้วก็ซับซ้อนนะคะ คือด้านหนึ่งเนี่ยเราเห็นสัญญาณบวกที่ค่อนข้างชัดเจน จากการเคลื่อนไหวของวาฬที่กลับมาสะสม XRP เป็นครั้งแรกในรอบหลายเดือนเลย แล้วก็ที่สำคัญคือความสนใจจากนักลงทุนสถาบันที่พุ่งสูงขึ้นมากจริง ๆ สะท้อนจากทั้งเงินทุนไหลเข้า แล้วก็ Open Interest บน CME ที่ทำสถิติใหม่ ซึ่งทั้งหมดนี้ก็อาจจะเชื่อมโยงกับความหวังเรื่อง Spot XRP ETF ที่หลายคนรอคอยกันอยู่ค่ะ
ครับ แต่อีกด้านหนึ่ง การเคลื่อนไหวของราคาจริง ๆ เนี่ย มันยังเหมือนกับ ยังไม่ได้ตอบสนองต่อสัญญาณเหล่านี้อย่างเต็มที่เท่าไหร่ ยังติดแนวต้านทางเทคนิคสำคัญสำคัญอยู่ แล้วก็ยังมีความไม่แน่นอนจากปัจจัยภายนอก และก็sentiment ตลาดโดยรวมด้วย
ใช่เลยค่ะ มันเหมือนกับว่ามีแรงหนุนที่อาจจะมองไม่เห็น จากวาฬและสถาบันกำลังก่อตัวขึ้นอยู่ข้างล่าง แต่ราคาบนกระดานเองยังรอดูปัจจัยกระตุ้นที่ชัดเจนกว่านี้ หรืออาจจะต้องการเวลาในการดูดซับแรงขายตามแนวต้านต่างๆ ไปก่อน สิ่งสำคัญจากนี้ไปก็คือ ต้องจับตาดูค่ะว่า สัญญาณเชิงบวกที่เราเห็นเนี่ยมันจะดำเนินต่อไปหรือไม่ โดยเฉพาะกิจกรรมของฝั่งสถาบัน แล้วก็แน่นอนข่าวคราวความคืบหน้าอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับ Spot XRP ETF ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นตัวเปลี่ยนเกมที่สำคัญได้เลยค่ะ การทำความเข้าใจตัวชี้วัดที่เราคุยกันไปวันนี้ เช่น Whale Flow CME Open Interest ระดับ Moving Averages ต่างๆ รวมถึง OBV เนี่ย จะช่วยให้เราตีความบรรยากาศและความเชื่อมั่นของตลาดที่มีต่อ XRP ได้ลึกซึ้งขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะนำไปปรับใช้กับการมองสินทรัพย์ดิจิทัลอื่น ๆ ได้ด้วยค่ะ
ครับผม และนั่นก็คือทั้งหมดที่เราเจาะลึกจากบทความข่าวเกี่ยวกับ XRP ในวันนี้นะครับ
ค่ะ ก่อนจะจากกันไปนะคะ ดิฉันขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันไปนิดหนึ่งนะคะ คือในเมื่อข้อมูลส่วนใหญ่ที่เราวิเคราะห์กันวันนี้เนี่ย มันมุ่งเน้นไปที่การเคลื่อนไหวของผู้เล่นรายใหญ่อย่างวาฬ แล้วก็นักลงทุนสถาบันผ่านตลาดฟิวเจอร์สเป็นหลัก แล้วพฤติกรรมของนักลงทุนรายย่อยล่ะคะ พวกเขาจะมีปฏิสัมพันธ์ หรือว่าจะได้รับอิทธิพลจากการเคลื่อนไหวของผู้เล่นรายใหญ่เหล่านี้อย่างไรบ้าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเวลาที่ตลาดกำลังเฝ้ารอเหตุการณ์สำคัญด้านกฎระเบียบ อย่างเช่นการอนุมัติ Spot ETF ที่อาจจะเกิดขึ้น การลองพิจารณาพลวัตตรงนี้ดูอาจจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของตลาดที่สมบูรณ์มากขึ้น นอกเหนือไปจากการจับตาดูแค่ผู้เล่นรายใหญ่เพียงอย่างเดียวได้ค่ะ